<coughs> มาถึงเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับ สิ่งที่มันน่าสนใจ ก็คือเรื่องของ กฎระเบียบวันนี้มาพูดเรื่องของSEC กับ CFTC ครับ <coughs> เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวานนี้เองนะมันมีข่าวออกมาครับว่า2ค่ายจะเรียกว่า2ค่ายก็ไม่ได้2หน่วยงานนะครับก็คือ SEC และ CFTC
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall
เขามีการจัดงานร่วมกันเพื่อหารือจะประสานงานกันในการออกกฎกำกับดูแลคริปโตเคอเรนซีครับอันนี้น่าสนใจหรือว่า USA ต้องการที่จะเอาคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ขึ้นมาเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญ อันนี้ก็ผมก็เคยพูดไปละหลายรอบนะว่าอเมริกาเขาก็มองแบบนี้แต่ว่ามันก็ต้องผ่าวงเก่าไปให้ได้นะครับ ผู้เข้าร่วม เสนอเรื่องนี้ก็คือ2หัวโจกหลักนะก็คือคุณพอล แอตกินนะที่เป็นประธาน SEC กับคุณไมเคิล เซลิกที่เป็นประธาน CFTC ที่เพิ่งได้แต่งตั้งมาใหม่นะทั้งสองคนนี้เขาก็ มีการตกลงกันว่าเขาจะจัดงานขึ้นในวันที่ 27 มกราคมเวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะตามเวลาท้องถิ่นในอเมริกานะครับชื่อของการจัดประชุมครั้งนี้คือ SEC CFTC Harmonization US Financial Leadership in the Crypto Era แม่แค่ชื่อก็บอกแล้วครับว่าเอาจริงนะแต่ไม่รู้ว่าผลออกมามันจะจริงอย่างชื่อหรือเปล่านะสิ่งที่น่าสนใจคือทั้งสองหน่วยงานนี้ออกมาแถลงร่วมกันครับ และมีคำพูดที่คุณพอล แอตกินเนี่ยเขาพูดก็บอกว่าเป็นเวลานานเกินไปแล้วที่ผู้ที่อยู่ในตลาดหรือคนที่ทำธุรกิจแบบนี้ถูกบังคับให้ต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางกฎหมายรูปแบบเก่าที่ไม่ชัดเจนที่นำมาใช้แบบไม่สอดคล้องกับธุรกิจคริปโตเคอเรนซีและนี่คือการยอมรับแล้วก็เปิดเผยว่าระบบกำกับดูแลคริปโตเคอเรนซีในอดีตนะที่คุณแกรี่ เกนสเลอร์เคยทำเนี่ยมันล้มเหลวครับแล้วก็เป็นปัญหาจริงๆทีนี้มาดูผลกระทบกันนิดนึงครับมันก็แง่ละมีข่าวดีสำหรับ ตลาดคริปโตมันเป็นข่าวดียังไงก็คือความชัดเจนครับของกฎหมายถ้าเกิดว่า <coughs> มันชัดเจนเนี่ยก็ไม่ต้องคาดเดาครับว่าคริปโตตัวไหนอยู่กับใครจะจัดอยู่ในทรัพย์สินหรือจะจัดอยู่ในสินค้าโภคภัณฑ์อันนี้จะได้ชัดเจนมากขึ้นครับต้นทุนในการปฏิบัติงานต่างๆก็จะ ลดลงครับเพราะว่ามันก็มีกฎหมายแล้วก็แค่อภัยตามกฎหมายครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบริษัทคริปโตต่างๆเนี่ยก็ต้องมาเสียเงินเยอะแยะมากมายในการจ้างทนายความหรือว่าแก้ ระบบต่างๆให้สอดคล้องกับกฎหมายที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ไม่ตอบโจทย์นะ มันก็จะส่งผลให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีสามารถเพิ่มบริการใหม่ๆได้ครับแล้วก็เมื่อกฎหมายชัดบริษัทก็จะกล้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับอย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่ากระบวนการที่ผมกำลังเล่าอยู่เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับกระบวนการออกกฎหมายใหม่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนไม่ใช่ฟังเสร็จปุ๊บ all in มันซะเลยไม่ได้นะก็อยากให้ติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับรายละเอียดต่างๆมันก็ยังไม่ชัดเจนครับตอนนี้เป็นการประกาศเจตนารมณ์ครับแล้วก็รายละเอียดก็ยังไม่ออกมาอาจจะมีข้อจำกัดใหม่ๆเพิ่มขึ้นที่อาจจะทำให้เรียกว่าพลิกฝาผิดฝาผิดฝั่งก็ได้นะเพราะว่าการประสานงานมันก็ต้องไปดูครับว่า ตกลงแล้วกฎมันจะเข้มงวดขึ้นหรือมันจะ ง่ายขึ้นอันนี้ก็ต้องค่อยๆดูนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยข่าวมาแล้วตัวไหนฉันถึงเวลาแล้วจะเข้าใจเย็นๆนะก็สักไม้สองไม้ก็พอเข้าใจได้นะแต่ถ้าจะ all in เนี่ยผมคิดว่าน่ากลัวนะการที่ SEC แล้วก็ CFTC ออกมาประกาศแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่ว่ามันมีจุดร่วมหลายๆเรื่องที่น่าสนใจครับอย่างแรกเลยคือภาวะกดดันจากอุตสาหกรรมอย่างที่เราติดตามข่าวสารกันมาอย่างตลอดครับ วุฒิสภาเนี่ยกำลังพิจารณาตัวของ Clarity Act ใช่ไหมแล้วก็กฎหมายการแบ่งอำนาจระหว่าง SEC กับ CFTC ว่าใครจะดูแลเรื่องอะไรแต่ว่ากฎหมายกำลังเผชิญกับปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ก็คือเรื่องของ Stablecoin กับ DeFi นะอันนี้ยังคงต้องติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเริ่มเกิดขึ้นก็คือแรงกดดัน จากต่างประเทศครับสหรัฐเนี่ยก็เห็นว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเริ่มได้เปรียบเรื่องของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะแถวตะวันออกกลางนะไม่ว่าจะเป็นดูไบอาบูดาบีอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มดึงบริษัทคริปโตครับไปเปิดในประเทศของเขาแล้วก็มีกฎหมายที่เอื้อให้การทำธุรกิจมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะถ้าอเมริกาไม่ทำเนี่ยโดนชาวบ้านแซงเนี่ย ถึงวันนั้นมันอาจจะดึงกลับมายากเนาะซึ่งไม่งั้นมันก็จะซ้ำประวัติศาสตร์เดิมว่าส่งโรงงานไปอยู่จีนพอถึงเวลาจะดึงกลับมาเนี่ยเหมือนคนบ้าเลยนะโดนัลด์ทรัมป์ไปประกาศว่าจะต้องให้ตั้งโรงงานในอเมริกาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรจะต้องทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแบบนี้เนาะอย่างที่3ก็คือความต้องการของตลาดครับมันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าตลาดสินทรัพย์หลายตัวเนี่ยโดยเฉพาะสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะอย่าง Ethereum เองเนี่ยก็มีมูลค่าเกิน 4,000 โทษ 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะARK Investment เนี่ยเขาก็คาดการณ์ครับว่า ไอ้เรื่องของ Tokenized Asset เนี่ยก็จะเติบโตถึง 11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2030 อันนี้กาวไปหน่อยนะแต่ก็แปะไว้ก่อนแล้วกันนะการที่สหรัฐไม่มีกฎหมายชัดเจนเนี่ยมันเป็นภัยครับมากกว่าเป็นคุณเพราะว่าถ้ามีกฎหมายที่ชัดเจนก็จะเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลครับในมุมมองส่วนตัวของผมก็ต้องมองแบบนี้ครับว่า มันเป็นสัญญาณเชิงบวกจริงครับแต่มันระยะยาวไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นสั้นๆนะไม่ใช่ข่าวที่ว่าโอ้ย ผมว่าอย่างมากช่วงนี้ก็ไซด์เวย์ เหตุผลที่ บอกว่ามันเป็นบวกเนาะก็แสดงให้เห็นถึงการเอาจริงเอาจังครับของระบบการทำงานไม่ว่าจะเป็นภาคของนักการเมืองแล้วก็ภาคของข้าราชการประจำครับที่เห็นว่าเฮ้ยอเมริกาเอาจริงครับทั้ง SEC แล้วก็ SEC เนี่ย โทษ SEC แล้วก็ CFTC เนี่ย มาเป็น พันธมิตรกันจับมือร่วมกันซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสมัย Gary Gensler เนาะนั้นการประสานงานกันก็จะลดความไม่แน่นอนแล้วก็ ลดการกดดัน ที่เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของราคานะก็คือถ้ากฎหมายไม่ชัดเจนราคามันก็ร่วงใช่ไหมถ้ากฎหมายชัดเจนธุรกิจที่ทำถูก apply ตามกฎหมายเนี่ยราคามันก็ควรจะ stable หรือว่าถ้ามีอะไรพัฒนาเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตไม่งั้นก็จะเหมือนคุณ Gary Gensler นะ มั่ว แบบตีมึนตลอดนะซึ่ง ก็ต้องบอกเลยว่า Gary Gensler เขาก็เข้าใจอีกแบบนึงเนาะวันนั้นอาจจะโดนใบสั่งจากคุณโจไบเดนก็ได้นะแต่ อย่างที่ผมพูดครับว่าการจับมือกันของ SEC และ CFTC เนี่ยไม่ใช่การขับเคลื่อนระยะสั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเทรดระยะสั้นก็ต้องระมัดระวังครับ มันควรจะ buy the rumor sell the news หรือเปล่าหรือว่าจะใช้กระบวนการ DCA หรือเปล่าหรือว่าจะใช้กระบวนการใดต้องพิจารณาครับแล้วก็ศึกษาครับกระบวนการ ในการลงทุนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการออกกฎหมายด้วยว่ากฎหมายเนี่ยกว่าจะใช้เนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือนครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนครับแล้วก็อาจจะมีการต่อรองทางด้านการเมืองอีกนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างที่เราหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทีนี้มาดูภาพใหญ่กันนิดนึงว่าเฮ้ยวันนี้ตลาดคริปโตเคอเรนซีมันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าถ้าทิศทางแบบระยะยาววันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดคริปโตเนี่ยกำลังเคลื่อนไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินหลักถามว่าทำไมล่ะก็เพราะว่า ETF ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วสถาบันที่ลงทุนเนี่ยมันคือสถาบันของโลกยุคเก่าครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ETF ได้รับการอนุมัติมีเงินทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง Ethereum ETF ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นสิ่งที่กำลังเผชิญแล้วก็กำลังที่จะพัฒนาก็คือเรื่องของ Tokenized Real World Asset ครับเรื่องนี้มาดังมากในเทรนด์ปีนี้นะแล้วก็ Stable Coin ครับเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นใครบอกว่าเอ้ย fiat กับคริปโตมันอยู่คนละโลกแต่ต้องอย่าลืมนะเมื่อคุณมี fiat คุณก็ต้องเอา fiat ไปแลกเป็น Stable Coin ก่อนที่จะเข้า Crypto Currency จนกว่าวันที่มันไม่มี fiat แล้วทุกอย่างใช้คริปโตได้วันนั้น stable coin อาจจะเหงาได้นะแต่ว่าตอนนี้มันคือจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้คนเข้าใจง่ายๆและสามารถเข้าสู่ระบบเงินดิจิตอลได้แต่อย่างที่ผมบอกครับ2เรื่องสุดท้ายเนี่ยมันยังต้องรอ Clarity Act ครับการที่ SEC และ CFTC ประสานงาน ก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งครับที่นำให้ตัวของ Cryptocurrency สู่ Mainstream นั่นเองครับ ทีนี้ มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าถ้าอเมริกาเอาจริงเอาจังเนี่ย มันจะส่งผลกับประเทศอื่นยังไงบ้างแน่นอนครับยุโรปก็ต้องปรับตัวครับว่ากฎหมายไมก้าจะเอายังไงจะยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นไหมเอเชียจีนสิงคโปร์ฮ่องกงจะเอายังไงจีนให้ฮ่องกงมาเป็นสนามซ้อมอย่างเงี้ยจะแข่งขันด้วยไหมหรือจะผ่อนปรนมากกว่านี้ไหมจะเอาไหมหรือไม่เอาแต่ที่แน่ๆครับดูไบเนี่ยเขาได้เปรียบเรื่องของกฎหมายไปแล้วนะอาจจะ ต้องพูดเลยครับว่า ถ้าอเมริกาออกจริงๆดูไบอาจจะเหนื่อยแต่ถ้าอเมริกาไม่เอาดูไบอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางได้ซึ่งผมว่าทรัมป์ไม่ยอมแน่นอนก็ต้องไปดูกันครับว่าการไม่ยอมของเขาจะไปในทิศทางไหนอ่ะปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกัน วิเคราะห์กันมาขนาดนี้แล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะเพราะว่าใช้พลังมหาศาลจริงๆในการอ่านข่าวแล้วก็รวบรวมเรื่องราวแบบนี้วิเคราะห์ทุกมุมมองนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆนะปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกันว่าข่าวนี้มันมีจุด trigger ครับและก็อยากจะให้เห็นกันว่ามีอะไรที่นักลงทุนหรือว่าคนที่สนใจคริปโตเคอเรนซีต้องดูนะครับเรื่องแรกก็คือต้องติดตามว่าวันที่27มกราคมนี้จะเอายังไงวันนี้วันศุกร์แล้วนะเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดเฮียทำไม่มีอะไรนะวันจันทร์ไม่มีอะไรนะ27มีประชุมแน่ๆถ้ามีประชุมออกมาก็น่าจะเป็นผลดี ว่ากฎหมายจะเอายังไงทิศทางจะเป็นยังไงจะตกลงกันได้ไม่ได้นะแต่ถ้าวันนั้นวางมวยกัน ก็จะได้รู้ไงว่าจะ bear market หรือเปล่านะอ่ะเรื่องที่2ที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือว่าอย่า FOMO ครับ ช่วงนี้กระแส FOMO ก็น่ากลัวนะ ถ้านั่งทับมือตัวเองไม่ไหวก็ ควรจะต้องรู้ว่าทำอะไรนะครับก็อย่า FOMO ครับมองตลาดระยะยาวครับอย่าหวังแค่รวยลัดเอาเดี๋ยวนี้เอาทันทีเพราะว่าตลาดไม่เคยปราณีใครนะครับ all in ไปแล้วเจ็บกันมา ถ้านับตั้งแต่ปีที่แล้ว10เดือน10นะครับตอนนี้โดนตบ เมาเนี่ย โดนตบมา 6-7 ครั้งแล้วนะก็ยังไม่ชินนะก็ยังจะเอาอีกนะ ก็ต้องระมัดระวังครับว่ามองระยะยาวครับอย่ามองระยะสั้นครับยังไงก็กระจายความเสี่ยงครับอย่าลงทุนมากเกินไปเพราะสิ่งที่คุณกำลังลงทุนอาจจะสูญหายไปทั้งหมดเลยก็ได้นะผมไม่รู้ไงบางคนชอบไปเล่นฟิวเจอร์บางคนชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะตลาดมีมอะไรก็ตามนะก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ดูหน่อยแล้วกันว่าวาฬเขาเคลื่อนตัวยังไงก็ลองติดตามข่าวสารจากวาฬด้วยจะได้ ใช้เป็นกรณีศึกษานะครับจุดที่ต้องจับตาดูก็คือรายละเอียดของกฎหมายใหม่ครับปฏิกิริยาของตลาดที่มีต่อการ ร่วมมือกันระหว่าง SEC กับ CFTC ครับแล้วก็ความคืบหน้าของ Clarity Act ในวุฒิสภาว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ดูครับว่าคู่แข่งที่กำลังแข่งขันเรื่องคริปโตในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มเอาคริปโตมาใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็รายการนี้เป็นการนำเสนอโดยการรวบรวมข่าวสารต้องบอกว่าอ่านเยอะจริงๆนะเพื่อนๆยังไงเห็นใจผมนิดนึงแล้วกันถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ฝากแก้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับจะพยายามหาเรื่องราวแบบนี้มาวิเคราะห์เชิงลึกที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจเนาะรายการนี้ไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนครับหวังเพียงแค่นำเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับโอเคไลฟ์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก Pensoft by FN ครับพูดเยอะมากเพราะว่า อยากที่จะขายของด้วยนะก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็ฝากกด ซื้อหมอน 3D Orthopedic จาก Pensoft สักใบครับเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพการนอนส่วนใครที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ซื้อของจาก FN ถือว่าเป็นหนึ่งในการ support ช่องผมนะครับก็กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ครับกับรายการ BenYiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมครับสวัสดีครับ